พาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกันกับคณะกรรมการอาหารและยาค่ะลงพื้นที่ไปตรวจค้นถึงหกจุดด้วยกันในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเนื่องจากว่ามันมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสองยี่ห้อค่ะที่ผสมสารไซบูทรามีนนั่นเองนะคะก็เลยต้องบุกลงไปจับกลุ่มนะคะในการทลายเครือข่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสองยี่ห้อด้วยกันแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถยึดของกลางมาได้มูลค่ามากกว่าสิบหกล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ที่กองบังคับการปราบปรามค่ะพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคพร้อมกับเภสัชกรวีรชัยนวลชัยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาร่วมแถลงผลการปฏิบัติการทลายเครือข่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพิชาและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคุณนุชหลังนำกำลังเข้าไปตรวจค้นถึงหกจุดในพื้นที่ห้าจังหวัดและสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้สองรายยึดของกลางได้เจ็ดสิบสองรายการมูลค่ามากกว่าสิบหกล้านบาทค่ะโดยพลตำรวจตรีวิทยาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพบเครือข่ายผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนสองยี่ห้อที่ลักลอบผสมสารไซบลูทามีนโดยยี่ห้อแรกผลิตในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะวางจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆจึงเร่งรวบรวมหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับกลุ่มเครือข่ายผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในข้อหาร่วมกันจำหน่ายและมีไว้ครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งนั่นก็คือไซบลูทามีนนะคะโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าจนนำมาสู่การจับกุมนางสาวเพ็ญพิชชาแล้วก็ได้สอบถามเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะบอกว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จริงโดยได้สั่งผลิตผ่านนางสาวขวัญพัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็เริ่มสั่งผลิตครั้งแรกเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการสั่งผลิตสินค้ารวมทั้งหมดหกครั้งนั่นเองพันตำรวจเอกวีรพงษ์ท่านบอกว่าส่วนอาหารเสริมอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยพบว่ามีการอวดอ้างสรรพคุณช่วยควบคุมความหิวอิ่มนานแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักรวมถึงมีส่วนผสมของสารไซบลูทามีนจึงนำกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแส จนทราบสถานที่ผลิตอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเช่นเดียวกันค่ะพร้อมกันนี้ยังได้นำกำลังเข้าตรวจค้นสถานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีอีกสองจุดด้วยเพื่อเอาผิดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องฐานจำหน่ายและมีไว้ครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งและดำเนินต่อไปต้องมีการระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทค่ะ
กราบเรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับเคสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลดความอ้วนนะครับ ทั้งสองแบรนด์ ทางกองกำกับการสี่แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับได้ประสานงานกับอย.เราได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากผู้บริโภคว่ามีการไป ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมารับประทานแล้วมีอาการผลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นใจสั่นหรือว่ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับก็เลย ได้ร่วมกันวางแผนทำการ หาที่มาสินค้าตามช่องทางจำหน่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับจนสืบทราบว่า เเรามาเริ่มเริ่มที่แบรนด์แรกก่อนนะครับแบรนด์พิชานะครับเเราสืบทราบว่า มีผู้จำหน่ายซึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์โดยตรงก็ได้ทำการล่อซื้อแล้วก็นำผลิตภัณฑ์เนี่ยส่งตรวจยังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแล้วเราก็ได้ผลตรวจมาจากกรมวิทยาศาสตร์ว่าพบมีการลักลอบผสมไซบูทรามีนลงไปจากนั้นเนี่ยเราก็เลยวางแผนเพื่อทำการจับกุมเครือข่ายนี้นะครับเป็นที่มาของการเข้าตรวจค้นสามจุด โดย จุดแรกเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าของแบรนด์นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งบริษัทด้วยแล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับ ในฐาน ร่วมกันจำหน่ายและมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งไซบูทรามีนโดยไม่รับอนุญาตซึ่งเป็นการกระทำเพื่อการค้านะครับแล้วเราก็ได้นำหมายจับเนี่ยจับตัว ตัวผู้ต้องหาณจุดที่หนึ่งอีกสองจุดเนี่ยเป็นสถานที่ผลิตและตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่นะครับ หลังจากที่เราจับกุมตัวเจ้าของแบรนด์ที่ผลิตได้แล้วเนี่ยก็นำมาซักถามสอบปากคำจนขยายผลได้ว่ามีที่มาที่ไปเนี่ยจากสั่งมาจาก อีกที่หนึ่งที่บุคคลหนึ่งเราก็ได้รวมพยานหลักฐานนะครับขอหมายค้นและขอหมายจับตัวผู้ที่ ขายผลิตภัณฑ์เนี่ยให้กับตัวเจ้าของแบรนด์อีกทีหนึ่งจนเป็นที่มาของการเข้าตรวจค้น ในพื้นที่จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็จับกุมผู้ต้องหา หนึ่งราย วันที่เราเข้าไปจับกุมเนี่ยนอกเหนือจากพบตัวผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเราพบว่าสถานที่ที่ผู้ต้องหาอยู่เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทเนี่ยมีการลักลอบผลิตอาหารเสริมต่างๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมต่างๆเนี่ยไว้ในพื้นที่จำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว กาแฟหรือว่าเป็นอาหารเสริมลดความอ้วนแล้วก็มีการลักลอบผลิตไม่ว่าจะเป็น mix oil หรือว่าอาหารเสริมต่างๆนะครับจากผลิตภัณฑ์ที่เราตรวจพบในสถานที่เนี่ยเราพบว่ามีหลายผลิตภัณฑ์เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเรื่องร้องเรียนมายังอย.และกองสี่ปคบอีกทั้งเมื่อเรา test เบื้องต้นในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยด้วยด้วยชุดทดสอบนะครับก็พบว่าต้องสงสัยว่ามีส่วนผสมของไซบูทรามีนอยู่ด้วย จากนั้น จึงได้นำผู้ต้องหาทั้งสองครับ กลับมาที่กองกำกับสี่แล้วดำเนินคดีต่อนะครับในส่วนของแบรนด์คุณนุชนะครับ เราก็ได้สืบสวนหาข่าวร่วมกับอย.เช่นเดียวกันนะครับจนทราบถึงแหล่งเจ้าของแบรนด์แล้วก็ที่กักที่กักเก็บสินค้าและจำหน่ายสินค้านะครับจึงได้นำหมายค้นของศาลเนี่ยเข้าตรวจค้น ผลการตรวจค้นก็พบผลิตภัณฑ์นุชและผลิตภัณฑ์กาแฟชนิดผงจำนวนมากในหน้างานเนี่ยทั้งตัวเจ้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าที่อย.นะครับได้มีการใช้ชุด test kit ไซบูทรามีนเช่นเดียวกันผลก็เป็นบวกนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้พบว่าข้อมูลทั้งสองเคสเนี่ยมีความเชื่อมโยงกัน จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อดำเนินการสืบสวนหาต้นทางต่อไปถ้าพบว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดก็จะเป็นคดี ทั้งสิ้นนะครับการกระทำของผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเป็นการกระทำผิดฐาน ร่วมกันจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โทษนะครับร่วมกันจำหน่ายผลิตภัณฑ์ มีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งไซบูทรามีนโดยไม่ได้อนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้านะครับอัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ในกรณีที่สถานที่ผลิตที่รับอนุญาตเนี่ยที่ไม่รับอนุญาตและลักลอบผลิตเนี่ยก็จะมีความผิดตามพรบอาหาร ฐานผลิตและแสดงฉลากไม่ถูกต้องโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับและถ้านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเราได้ผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์มาพบว่ามีการผสมยาแผนปัจจุบันต่างๆลงไปเนี่ย หรือเป็นสารที่ไม่รับอนุญาตนะครับก็จะเป็นความผิดฐานจำหน่ายอาหารที่ไม่บริสุทธิ์ตามพรบอาหารโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับในส่วนของทางอย.นะครับให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่าขบวนการนี้ มีตัวละครหรือมีคนเกี่ยวข้องจำนวนมากนะฮะจากที่เราร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจก็คือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยอยู่สิงห์บุรี แล้วก็ ไปจ้างโรงงานผลิตนะครับอยู่ที่เพชรบุรี แต่ในขณะเดียวกันก็มีการโฆษณาทีมขายเนี่ยขายออนไลน์อยู่ที่ปทุมธานีนะครับแล้วก็พอเราขยายผลปรากฏว่ามีการผลิตอีกบางส่วนอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในขบวนการนี้ก็มีพยานหลักฐานมีองค์ประกอบที่ทางอย.เองกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะได้ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับคราวนี้สิ่งที่จะนำเรียนให้ทราบก็คือว่า สินค้าที่เจอหลากหลายเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งเลยก็คือมีเครื่องหมายอย.นะครับแต่ว่าพบสารไซบูทรามีน แล้วก็สองก็คือมีเครื่องหมายอย.แต่ปัจจุบันเครื่องหมายอย.นั้นถูกยกเลิกเลขสารบบอาหารหรือเลขอย.ไปแล้วนะครับแล้วก็มีที่ไม่มีเครื่องหมายอย.นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ ที่พบเนี่ยมีหลากหลายลักษณะการกระทำผิดนะครับหลากหลาย บทลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามรายละเอียดตามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งไว้แล้วนะครับอย่างไรก็ตามทางอย.ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนผ่านไปทางพี่ๆสื่อมวลชนว่าปัจจุบันเรา พบมีการ ผสมสารไซบูทรามีนนะครับในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือบางทีที่เราเรียกว่าอาหารเสริมเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะที่มีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณว่า ทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วอยากให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังแล้วก็อย่าเลือกซื้อมารับประทานนะครับว่า สารไซบูทรามีนนี้ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขเรากำหนดให้เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่หนึ่งนะครับแต่ในประเทศไทยเราเราไม่ให้ใช้นะครับคือการกำหนดไว้ก็คือกำหนดไว้เพื่อให้มีบทลงโทษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาก็ไม่มีทะเบียนยาไม่ว่าเป็นอาหารเราก็ไม่อนุญาตให้ใส่ไซบูทรามีนไม่สามารถผลิตได้ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นที่ตรวจพบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ไซบูทรามีนถามว่ามีมีอันตรายหรือโทษอะไรกับผู้บริโภคนะครับไซบูทรามีนจะมีผลโดยตรงต่อหลอดเลือดสมองและก็หลอดเลือดหัวใจนะครับหากรับประทานไปแล้วผู้ป่วยเองนะครับได้รับประทานไซบูทรามีนในขนาดที่สูงเกินหรือท่านมีโรคประจำตัวอยู่อันนี้จะทำให้ถึงเสียชีวิตได้ ลักษณะ อาการที่อยากจะแนะนำพี่น้องประชาชนนะครับหากท่านเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาแล้ว วันนี้สงสัยว่าอาหารเสริมของท่านนะครับไซบูทรามีนหรือไม่เนี่ยอาการข้างเคียงก็คือจะทำให้ปากแห้งคอแห้งใจสั่นนะครับบางคนถ้าเคยมีภาวะ ภาวะเครียดอยู่แล้วนะครับถ้าทานไซบูทรามีนเข้าไปก็จะยิ่งให้เพิ่มความเครียดทำให้กระวนกระวายนะครับอันนี้จะเป็นสังเกตทั้งตัวท่านเองที่รับประทานอยู่ว่าอาหารเสริมที่ท่านสั่งมาแล้วรับประทานอยู่จะมีไซบูทรามีนหรือไม่นะครับหรือบุคคลในครอบครัวที่เห็นบุคคลในครอบครัวเรามีอาการข้างเคียงนะครับแล้วก็ถ้ารับประทานอาหารเสริมนั้นแล้วไม่อยากอาหารอิ่มง่ายทานนิดเดียวก็อิ่มนะครับอันนี้เป็นอาการเบื้องต้นที่ส่อชัดไปว่าอาหารเสริมนั้นน่าจะอาจจะมีการผสมไซบูทรามีนนะครับถ้าหากท่านตรวจพบลักษณะนี้อยากให้แจ้งมาที่หนึ่งห้าห้าหกนะครับที่อย.เราจะได้เข้าไปสืบสวนขยายผลต่อนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้ผลิตจากที่ใดแล้วก็มีสารไซบูทรามีนจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ฝากย้ำเตือนไปทางท่านผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับที่กลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารว่า นโยบายชัดเจนของของทางสำนักงานคณะกรรมการยากระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางตำรวจบกปคบสอบสวนกลางนะครับว่าเราจะเอาจริงเอาจังอย่างเข้มงวดกับการลักลอบใส่ใช้สารไซบูทรามีนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเลิกได้อยากให้ท่านเลิกนะครับไม่งั้นวันหนึ่งพยานหลักฐานถึงท่านจะโดนดำเนินคดีแน่นอนครับ